Hi guys, welcome back to my channel. สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้พบกับรายการยาผีบอกนะฮะ วันนี้จะมารีวิว นะฮะเป็น ซี ซี Cream นะฮะที่ได้มาจากเมืองไทยนั่นเองนะฮะ ให้ดูก่อนว่าตัว Product ตัวนี้เนี่ย ก็ได้มานานแล้วนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ แต่เผอิญว่า คือที่จริงอ่ะเขาเขียนไว้ว่าถ้าเปิดใช้ ตัว Product แล้วนะฮะ ก็จะมีอายุการใช้งานยาวไป สิบสอง เดือนนะฮะ แต่ตัวเองก็ใช้มาจนถึงปีนี้ปี สองพันยี่สิบ นะเหตุผลที่ ใช้ไม่หมดเป็นเพราะว่า ประหยัดนะฮะประหยัดเพราะว่า มันมันก็ใช้ดีด้วยแล้วก็มี Product ตัวอื่นที่เรายังใช้อยู่ด้วยนะฮะ อันนี้เป็น ซี ซี Cream และมันก็มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก พี เอ สองบวกนะฮะ เนี่ย เห็นป่ะ ก็เป็น all in one เป็น natural looking formula นะฮะ คือตัวเนื้อครีมของเขาเนี่ย มันจะ เป็นในรูปแบบของแคปซูลนะฮะ ตัวตัวเม็ดสีอะตัวตัวที่เป็น คล้ายๆเป็น foundation นะฮะ ที่มันเป็นเม็ดสีอะมันจะอยู่มันจะอยู่ในรูปแบบ อันนี้มันหมดนะ มันปั๊มไม่ค่อยออกนะ จะให้ดูว่าเนื้อครีมเป็นยังไงนะฮะ เนื้อครีมก็จะ สีประมาณนี้ นะฮะ เนื้อครีมจะสีประมาณนี้ อยากให้ดูที่ นะฮะ คือไม่แน่ใจว่าตัวเองทำรีวิวไปหรือยัง แต่จำได้ว่าทำไปแล้ว แต่ว่าคิดว่า อาจจะยังหาไม่เจอนะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆ คล้ายๆ chemical ผสมกับ ผสมกับ ตัว น่าจะผสมกับ อะไรที่มี เป็นเป็นพืชตระกูลส้มนะ มันมีกลิ่นคล้ายๆแบบมันมัน fresh ด้วยแล้วก็ มีความเป็น chemical ด้วยนะฮะ ก็แน่นอนเป็น cosmetic มันต้องเป็น chemical นะฮะ ตัวนี้เป็น Bibury Coln นะ พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้บอกเลยว่าชื่ออะไรนะเป็น Bibury Coln นะชื่อจะมีความเป็นอังกฤษนะฮะแต่ว่า ตัว Product เนี่ยเป็น ของคนไทยแต่ว่าผลิตนะ ผลิตที่ เกาหลีนะผลิตที่เกาหลีนะฮะ วันนี้บอกก่อนว่ามันทำงานเนี่ย ทาไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำให้หน้าเราเนี่ยไบรท์ขึ้น กระจ่างใสขึ้นนะฮะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการ ป้องกันแสงแดดนะฮะ สำหรับตัวเองเนี่ยคิดว่า เอส พี เอฟ สามสิบเนี่ย ก็เพียงพอนะฮะ แล้วตัวเองก็ อยู่ใน ทำงานอยู่ในตัวอาคารไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกลางแจ้งนะฮะแล้วก็ เหมาะมากสำหรับคุณผู้ชายถ้าจะใช้ตัว product ตัวนี้นะฮะ มันจะทำให้คุณเนี่ย หน้าเนี่ยสว่างขึ้นนะฮะแต่ว่า ระหว่างวันเนี่ยมันก็จะ มีความหน้าเทาขึ้นมาอีก step หนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แทบจะทั่วไปไหมทุกแบรนด์ที่ที่มันมีส่วนผสมของ foundation ที่มันมีส่วนผสมของรองพื้นอ่ะถ้าเป็นระหว่างวันเนี่ยหน้าก็จะมีความเทาขึ้นมา อีก step หนึ่งนะฮะ แต่ถ้าตอนเช้าๆเนี่ยเราทาไปแล้วโอ้โหหน้าเนี่ยแบบ คือรู้สึกว่า ชอบในในเรื่องของตัวเนื้อครีมนะฮะแล้วก็ตัว foundation เนี่ยตัวอะไรของเขาเนี่ยที่มันอยู่ในแคปซูลนะที่มันเป็นเม็ดเล็กๆนะ และพอเรา blend ไปกับผิวนะฮะมันก็จะ absorb ไปกับผิวแล้วก็ช่วย cover จุดด่างดำเล็กน้อยๆได้นะฮะ แล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันหนักหรือว่าเหนียวเหนอะหนะแล้วก็ ทำให้ผิวเรารู้สึกว่าผิวได้หายใจนะฮะเป็น product ตัวหนึ่งที่ชอบ มากๆนะฮะเป็น ซี ซี Cream เชื่อไหมว่าเราใช้ตัวนี้แทน Sunblock Sunscreen นะฮะก็ไม่ได้ใช้ Sunblock Sunscreen นะก็ใช้ตัวนี้ก็จบนะฮะ ที่จริงจบไหมก็ไม่น่าจะจบหรอกที่จริงควรจะทา Sunblock Sunscreen อีกรอบหนึ่งก็ได้แต่ว่า ก็เห็นว่า เออมันไม่ค่อยมีแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆทั้งๆที่ในความเป็นจริงเราก็ต้องไปเผชิญกับแสง ไฟ เพราะว่าที่ยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีแสงไฟ สีขาวเหมือนเมืองไทยนะก็จะเป็นแสงไฟสีส้มนะ ซึ่งแสงไฟสีส้มเนี่ย มันก็ทำหน้าที่ให้คล้ายแสงแดดนะ เราก็ควรจะทา ครีมกันแดดนะส่วนตัวไม่เคยห่างครีมกันแดดนะแต่เห็นว่าตัวนี้มันมี เอส พี เอฟ ก็เลยใช้ตัวนี้ตัวเดียวไปก่อนนะฮะ ปริมาณทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิลิตร นะฮะ ราคาก็ลองไป search ดูใน Google นะเขาจะมีเว็บไซต์ของเขาเองนะเดี๋ยวจะขึ้นเว็บไซต์ให้แล้วก็ขึ้น Instagram ให้นะฮะเขาจะมี Instagram เป็นของเขาเองนะฮะ ส่วนตัวแล้วเคยใช้ ตัวเองใช้ ใช้ตัว Product ตัวนี้รู้จัก Product ตัวนี้ก่อนที่จะมาเจอใน รายการรายการหนึ่งนะฮะที่เขาสัมภาษณ์ ที่เขาสัมภาษณ์เจ้าของเจ้าของ Bibury Coln เจ้าของเขาจะเป็นเจ้าของเดียวกับกระเป๋ายี่ห้อ Fine Now รู้สึกว่าเขาจะเป็น ลูกสาวของเจ้าของ Fine Now หรือไงสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าจำไม่ผิด แล้วเขาเองเนี่ย เหมือนเขาเคย คือเขาก็เคยทำ Fine Now มาก่อนนะเขาก็ เพิ่มลายผลิตอะไรของเขาเนี่ยแหละมาทำ Bibury Coln นะฮะ หรือถ้าใครมีข้อมูลที่ เป๊ะแม่นยำกว่านี้ก็สามารถ คอมเมนต์บอกได้นะคะแต่ว่าส่วนตัวก็ ชอบ Product ตัวนี้ก่อนที่จะมารู้ว่า Product ตัวนี้เป็นของใครนะฮะ พอมารู้ว่า พอมามาชมรายการแล้วมารู้ว่าเออมันเป็นของคนนี้แล้วเราเห็นถึงความ มุ่งมั่นตั้งใจของเขาที่เขาอยากให้ สินค้าของเขาออกมาดีที่สุดนะฮะแล้วก็สินค้าของเขาก็ได้รับรอง จากนิตยสารชื่อดัง นะฮะ ก็ลองไป search หาข้อมูลดูแล้วกันวันนี้ก็จะมาพูดถึง ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ ราคาเนี่ย ก็ไม่ไม่แรงมากนะฮะถ้าเทียบคุณภาพนะฮะ ราคาก็ไม่แรงมากก็ถูกกว่า ตัว Product ที่เป็น Counter Brand ในหลายๆแบรนด์นะ ก็ควรจะสนับสนุนสินค้าไทยนะฮะก็เป็นสินค้าที่ตัวเองชอบมากตอนนี้นะฮะ ก็คิดว่าทั้งหมดแล้วก็รอกลับเมืองไทยก็เดี๋ยวจะ ไป ซื้อมาใช้อีก นะฮะ เหมาะไหมสำหรับคนที่เมคอัพเนี่ยก็เหมาะนะสำหรับคนที่ ไม่ต้องการให้ ไม่ต้องการใช้ตัว foundation มากเกินไปคือไม่อยากให้หน้าดูแบบดูหนาเกินไปอย่างเงี้ย ก็ใช้เฉพาะตัวนี้แล้วก็ตามด้วย translucent powder นะฮะตามด้วยแป้งฝุ่นก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะฮะ ก็ฝากไว้นะฮะคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมรับฟัง คลิปจนจบนะฮะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ นะฮะ ขอบคุณทุก subscribe นะฮะสำหรับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใหม่ที่เข้ามาติดตามก็ขอบคุณสำหรับ subscribe ท่านใดที่ยังไม่ได้ subscribe ก็ please subscribe. Okay, see you next video. Thank you. Bye.